นี่คือ วัดโฝกวงซันไท่หัวซื่อ ประเทศไทย เป็นวัดสาขาของประเทศไต้หวัน เป็นวัดพุทธนิกายมหายาน ที่ตั้งอยู่ถนนคูบอนประเทศไทย สวัสดีครับ พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียงใจภูไทพาเลาะ บางวันก็เลาะ บางวันก็ไม่เลาะครับผมวันนี้จะพาทุกคนมาชมความสวยงามของวัดโฟกงซันไทขัวซื่อครับ เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมมาจากประเทศไต้หวันครับพี่น้องครับ เป็นวัดพุทธนิกาย มหายานครับพี่น้อง เป็นวัดสาขาของประเทศไต้หวันครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนคูบอนครับพี่น้องครับ การเดินทางมาวัดนี้ แนะนำให้นั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพู แล้วลงที่สถานีคูบอนครับ แล้วต่อรถแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่ถ้าเป็นสองแถวนี้คงจะรอนานครับทุกคน วัดจะติดถนนใหญ่ครับ เข้ามาง่ายนิดเดียวครับ เข้ามาแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคน เหมือนเราเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไต้หวัน โดยที่เราไม่ต้องไปถึงที่โน่นเลยครับ เข้ามาก็จะเห็นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่สูงตระหง่านแบบนี้ครับ จุดนี้ก็คือวิหารพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมครับพี่น้องครับ เข้ามาถึงข้างในก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมสี่ปางครับ ก็จะมีปางประทานพร ปางประทานบุตร ปางประทานทรัพย์ ปางประทานสมปรารถนาครับ เข้ามาถึงข้างในนี้เฮาก็จะได้บูชาเทียนเพื่อที่จะเวียนครับ รอบองค์เจ้าแม่กวนอิมทั้งสี่ปางครับ บูชาเทียนนี่ก็ตามกำลังศรัทธาครับพี่น้องครับ นี่ครับตามผนังตามอะไรนี่ก็เป็นจีนเบิดเลยครับพี่น้องครับ มีความสวยงาม ที่อันนี้ก็คือเห็นนี่ก็คือพระพุทธรูปครับ นี่ครับ พระพุทธรูปหลายองค์เลยครับ ตามข้างฝาก็จะมีรูปศิลปะที่สวยงามครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยงามมากมายเลยครับ จะพาทุกคนเดินชมความสวยงามนี้รอบๆจังหน่อยครับพี่น้องครับ จะพาทุกคนมาเดินชมข้างนอกอีก ครับ นี่ครับทุกคนครับร่มรื่นครับ แล้วก็ศิลปะ ทางจีน สวยงามมากมายครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่อาคารข้างบนครับ ข้างบนนี้ก็มีความสวยงามครับทุกคนครับ อาคารข้างบน นี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปที่ให้ นักท่องเที่ยวขึ้นมาชมความสวยงาม นี่ครับทุกคนครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เหมือนกันครับ นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูป จึงมีความสวยงามครับ มุมนี้ก็อีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับสวยงามทุกคนครับ มองดูเหมือน อยู่ในประเทศจีนเลยครับ ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยว่านี่คือประเทศไทยครับ โซนนี้ก็คือหอระฆังครับ คนครับ มุมนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะฮะทุกคนครับเป็นมุมที่ถ่ายรูปได้สวยนะครับ ฉากหลังก็คือพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมครับ และอีกมุมนี้ก็ นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปเหมือนกันครับ เป็นกระเบื้อง ติดลวดลายเป็นภาษาจีนครับ นี่ครับ ฉากหลังเป็นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมครับทุกคน นี่ครับศาลา มุมนี้ก็สวยครับ เหมือนเราอยู่ในประเทศจีนเลยครับ น่ามาเที่ยวนะครับทุกคน สวยงามมากเลยครับทุกคนครับ ยิ่งมุมนี้ครับ เหมือนกับอยู่ในพระราชวังต้องห้ามของประเทศจีนเลยครับ นี่ทุกคนครับ ไม่บอกไม่รู้เลยว่าที่นี่คือประเทศไทย สถาปัตยกรรมของจีนล้วนๆเลยครับ สวยงามทุกคนครับ เหมือนอยู่ในพระราชวังต้องห้ามเลยครับ นี่มุมนี้ครับ เสียงใจอยู่พระราชวังต้องห้ามประเทศจีนครับ วิวทิวทัศน์ สวยงามครับ เราไม่ต้องไปถึงประเทศจีนครับทุกคน สวยงามเหมือนอยู่ประเทศจีนเลยครับทุกคน นี่ครับ สวยงามครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปของเสียงใจครับ ขอบพระคุณครับทุกท่านครับ